ปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 292 คน มีครูและบุคลากรทางศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 21 คน โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะศตวรรษที่ 21 โดยใช้กระบวนการสอนแบบ Active Learning เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ควบคู่การสอนวิธีต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา 2564 สูงกว่าปีการศึกษา 2563 มีความสามารถอ่านออกเขียนได้ มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารแสวงหาความรู้ คิดเป็นทำเป็น โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามความสนใจ มุ่งเน้นให้มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ระดับชาติจากหน่วยงานต่างๆ ครูและบุคลากรของโรงเรียนทุกคน มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน พัฒนาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาสื่อการวัดและประเมินผลการวิจัยในรูปแบบที่หลากหลาย ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างครบถ้วนทั้งในสถานการณ์ปกติ และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้ครูและบุคลากรได้รับรางวัลดีเด่นด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์และระบบสาธารณูปโภคให้อยู่ในสภาพดี เพียงพอพร้อมใช้งานอยู่เสมอ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างประหยัดคุ้มค่า บรรยากาศร่มรื่นสะดวกสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน โรงเรียนมีการบริหารจัดการภายใต้กรอบแนวคิด ทางการบริหาร วัคซีนโมเดล สู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน เพื่อให้สอดคล้องวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรเป็นมืออาชีพ ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรมนำความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และคุณลักษณะพื้นฐานการประกอบอาชีพในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ดำรงชีวิตบนพื้นฐานความพอเพียง โดยร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมาย ส่งเสริมชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานองค์กรต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามพันธกิจและเป้าหมายที่กำหนดไว้ การมีบริหารงานงบประมาณที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการนิเทศติดตามประเมินแบบกัลยาณมิตร ส่งผลให้ไม่มีผู้เรียนที่ออกกลางคัน และเมื่อผู้เรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานสามารถศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้ โรงเรียนได้จัดหาสื่อและอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการเรียนการสอน ร่วมทั้งส่งเสริมและพัฒนาการใช้สื่อและเทคโนโลยีแก่ครูผู้สอน ส่งผลให้มีการพัฒนาและสร้างสรรค์สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชนทุกภาคส่วนให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษา และรับการสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆ ให้บริการอาคารสถานที่ เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน รวมถึงการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียน เพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาชุมชน และพัฒนาสังคมโดยรอบสถานศึกษา เช่น กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมวันสถาปนาโรงเรียน การระดมทรัพยากร โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุมในทุกด้านที่ถูกต้อง เป็นปัจจุบันทันสมัย จัดเป็นหมวดหมู่อย่างเป็นระบบ เผยแพร่ข้อมูลผ่านช่องทางเว็บไซต์ และช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทำให้ผู้เรียน และผู้ปกครองสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง มีการพัฒนาห้องสมุดและห้องปฏิบัติการ พัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาสสร้างงาน และสร้างอาชีพ ตามความต้องการของเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC โรงเรียนมีกรอบแนวคิดทางการบริหาร คือวัคซีนโมเดล สู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยผสมผสานแนวคิดและทฤษฎีสู่การนำไปใช้ให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ดังต่อไปนี้ V Vision วิสัยทัศน์ A Action การนำวิสัยทัศน์สู่การปฏิบัติ C Curriculum หลักสูตรสถานศึกษา C Center Student การยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง I Instruction การจัดการเรียนรู้ N New Normal การเรียนการสอนรูปแบบใหม่ตามสถานการณ์ E Effective ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน โรงเรียนเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย จัดทำโครงการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน อำนวยความสะดวกให้กับชุมชน เป็นสถานที่ให้บริการจัดประชุมอบรมจัดสอบ มีการใช้งบประมาณตามระเบียบทางราชการ จัดทำโครงการตามแผนงาน ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบพัสดุอย่างเคร่งครัด มีระบบควบคุมภายใน ตรวจสอบภายใน ส่งผลให้มีการใช้งบประมาณได้อย่างประหยัดคุ้มค่าโปร่งใส มีประสิทธิภาพตรวจสอบได้ มีโครงสร้างการบริหารงานบุคคล ปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด มอบหมายงานให้เหมาะสม สร้างขวัญและกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติตามโอกาสต่างๆ ส่งเสริมครูและบุคลากรพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ครูและบุคลากรมีความสุขและสนุกกับการทำงาน